สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา บอกวิธีการเปิด การต่อไมค์นอกนะครับผมของ oppo Reno Reno สี่ นะครับผม แล้วก็ โล เอส เจ็ด นะครับ ที่ผมรู้นะครับเป็นต้นไปก็มันจะไม่รองรับการต่อไมค์นอกแต่ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับอยากได้กล้องสดแบบเออมันจะมี bokeh มี หน้าชัดหลังละลายโอเคแบบนี้นะครับแต่ถ้าโหลดแอปเพิ่มมันจะไม่มีนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมของ oppo นะครับ ดูตามวิธีได้เลยนะครับผม อ่าครับมันจะมีตัวตัวแปลงด้วยนะครับผมตัวแปลงแยกนะครับผม โดยใช้ สายแปลงนะครับไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สามารถใช้ได้หลายแบบนะครับเป็นสายเป็นตัวเป็นอะไรก็ใช้ได้นะครับผม ครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมมันจะเราจะไปกดที่การตั้งค่าเลยครับผม จากนั้นกดมาที่เสียงและการสั่นนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับแล้วก็ไปดูที่ เครื่องบันทึกเสียงเริ่มต้นนะครับกดไปที่อุปกรณ์เสริมนะครับ จากนั้นเราก็มาเสียบไมค์ดูนะครับผม มาดู การใช้งานนะครับผมจะได้ดูนะครับแค่นี้ครับง่ายๆนะครับผม โหลหนึ่งสองสามโหล check one two โหล check one two ระดับเสียงเท่ากันนะครับโหล check one two three four four check one two three four five six seven eight nine ten โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ